มีแล้ว
ถึงเท่าอ่ะ
มีคนมีอาการป่ะ มีใคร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 เป็นไรป่ะจุก
เออ เสียเหรอ
มีใครเป็นไรป่ะ
แทงเสียเหรอ
ไม่ใช่มีใครเป็นไรป่ะ
มีคนแทงด้วยเหรอ
อ๋อไม่ถึงแพ้เหรอ
เออ
ไม่ได้มีคนเปิดรับอ่ะ ไอ้หนูอย่าแทงพี่นะ
อยากทำนะจริงๆอ่ะไม่อยากทำนะ ทำดีกว่า
เอ้ยมีคนตายอ่ะ
ไม่อยากทำไม่อยากทำผู้หญิงอะไม่ไม่ไม่เก่งกับผู้หญิงอยู่แล้วเอ้ยเราเป็นสุภาพบุรุษอะเจน t l e แมนอะ
ชัวร์ชัวร์พี่
เนี่ย
แทงทำไมครับ ไอ้งงเมื่อกี้คือลงมาแทงทำไม อ้าวคุณ
อ่ะ
แล้วแต่นะเอาเถอะ
อ่ะ
แทงกันแล้วก็ไม่ไม่รู้สึกผิดหรอกไม่เป็นไรหรอก แต่ เอ้ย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 กูหลอกบ้างไม่ได้มึงจะล็อกรถทำไมวะโอ้โห
ใครอ่ะใครล็อกกูไม่ได้ล็อก
มึงอะ
อย่างโง่ไอ้เหี้ย
โอ้โหกูจะ
อ้าว ก็กู
สุดยอดเลย
เท่อยู่แล้วเมื่อกี้กูจะเท่อยู่แล้วจุกเอ้ย
กูก็เลย กูจะไปรู้เฮียอ้าวกูไปรู้กูไม่ได้มองกูไม่ได้มองจะคอคอมไง ไม่ได้
อะไร อะไรมันไม่ได้น่าเล่นตรงนี้กันบ้างไม่น่าย้ายปะ
ย้ายแล้วมันไปแล้วเออแต่มันก็ยืนอยู่นะ
ไม่ย้ายตั้มมันอยู่เลยตั้มมันอยู่นู่นเลยน่ะ
ไม่ไหนตั้มไม่ได้แพ้ไง
ไม่ใช่ไง
ออยเทสมันอยู่นี่มันเล่นที่เดิมแหละ
ใช่ก็ยังไม่ไปเลยเนี่ย แทงผมทำไมครับ
ฮะ
เมื่อกี้ลงมาแทงทำไมครับ เดี๋ยวผมถ้าผมเข้าแก๊ง
ก็หนูหนูเห็นรถมันเต็มไงคะ
อ๋อโอเคครับไม่ว่ากันครับไม่โกรธ ให้อภัยได้เสมอแหละ
อะไรนะคะ
อ๋อไม่มีอะไรครับ คิดอะไรเพลินไปนะ
ฮะ
อ่ะ แผนนี้ว่าตั้มใช้แผนอะไรตาเนี้ย
ไอ้ตั้มมันใช้แผนนี่ อ่าแผนนี่เอ็กโคเอ็กโคมันใช้แผนเอ็กโคเอ็กโคมันจะใช้
เอามาละเอ็กโคมาเอ็กโคมารอบนี้
เป็นตัวเล็กเสียงดังใช่
รอบนี้เอ็กโคมาฮะ
เสียงดังตัวเล็กเสียงดัง
ไอ้ไอ้โปโลทั้งมาแล้วมึงจะเก็บสมก็กลับไปก็ได้นะ
เออไอ้เหี้ยพูดหน่อยก็ได้
สัตว์
ครับพี่
น้อง
มึงเก็บทรงทำเหี้ยอะไรวะ
กลัว
ทำไมวะ
จะหลอกอย่างเดียวเลย
ไม่ครับพี่ไม่รู้จะพูดอะไรครับพี่
มามึงอยู่อ่ะมึงพามึงพามึงอยู่กับสาวไป สัตว์
ไม่ใช่ไม่ใช่ครับพี่
ไปกันต้องตีนไป ไป
เอามึงไล่ใครไล่กูเหรอ ไอ้ก็ได้
อ้าว
พูดหน่อยน้อง
ไอ้เหี้ยเนี่ยสัตว์กูสอนให้มึงเก็บทรงเหรอ เก็บทรงกับกูเหรอเดี๋ยวมึงโดนกูกระทืบไปสัตว์ หยอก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 เอ้ยพี่พี่ลองใจน้องหยอกเล่นหยอก
ว่าไอ้ต้ามันใช้แผนฮิวมังกรซอรอดูเลย
เอาแล้วลงแล้วลงแล้ว
เล่นหยอกเล่นตกใจไหมเนี่ยตกใจไหมเนี่ย
ลงแล้วลงแล้ว
ตกตกใจครับพี่
เอ้ยหยอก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 เล่นน้องหยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น แซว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 เดี๋ยวมึงเก็บทรงเกินไง หยอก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 
โดนปั่น
หยอกหยอกหยอก
โดนปั่นเลย
ว่าไงครับ อะไรครับมาแทงผมแล้วก็มานั่งปาดคอผมแล้วแต่นะ
พี่โปโอเคปะ ลุงเขากำลังอยู่ในช่วงทฤษฎีไวทอง ฮอร์โมนเขาควบคุมไม่ได้
ไอ้แผนติเมทเจเลมาอีกแล้วมาไอ้แผนติเมทเหมือนเดิมจุกไม่ไม่ได้ใช้แผน
ตอนที่เป็นวัยทองน่ะ
อะไรนะ
เอ็กโควันนี้ใช้ติเมทเหมือนยาวเลย
เขาจะมีความคึกคะนองและแต่สักพักหนึ่งเขาก็จะอารมณ์สวิง
ข้างหลังอะดูข้างหลังเลยมึงดูข้างหลังอะข้างหลังแม่งไม่ตายมึงดูเดี๋ยวมันลื้อให้ด้วยนะ
โอ้โห
ข้างหลังของมันหมายถึงว่าดับเบิลเฮดที่มันลื้อหลังเดี๋ยวเดี๋ยวมึงดูเดี๋ยว
อย่าคิดมากนะ ทฤษฎีวัยทองน่ะ
คือมันแบบมันโดนบีบอะ
หลบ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  มาแตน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  เอ้ยคนพอกันปะ เฮ้ยพอกันปะตอนเนี้ยใช่ปะ
เหมือนเอเเยอะกว่าปะ
เออดีกว่าประมาณห้าคนสิบคนไม่ถึงสิบประมาณห้าหกเจ็ดคนเนี่ย
มาแล้วมาแล้วพี่
โอ้โหเด็ด
กูดูไฟอยู่พี่ โอเอสเอสกลับแล้วมันเฮียนี่
อุ้ยแล้วทั้งเฮดซอมบี้เหรอ เฮ้ยซอมบี้ปะ
ได้อยู่ได้อยู่
ซอมบี้ปะ ซอมบี้ไหวปะ
อูซูสีอันนี้
เอาแล้วไหมเอาแล้วไหมเอาแล้วไหม
ไม่ไหวว่ะโดนโดนยับเลยไม่ไหวไม่ไหว
ได้หมดได้หมดได้หมด
โดนเหรอ
ไม่สูสีนะ
ไฟหน้าโดนกินไฟหน้าโดนพิเรน
เอ้ยมันใช้แผนเดิมไงมันห้ามใช้แผนเดิมเนี่ยเวลาเล่นอ่ะเนี่ย
ใช่มันต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆมันต้องเปลี่ยนไปเรื่อย
มันไปใช้แผนมันไปใช้แผนอิลูมินาติไง แผนที่มรกงมรกตอะไรเงี้ย
เอ้ยแล้วมึงว่าไอ้โปโลมันตกใจว่าเมื่อกี้
ครับพี่ตกใจครับพี่ตาสูสีจัดเลย
วัว ไอ้จูเกตไอ้จู ไอ้จูเกต
เออเราตกใจ
ตกใจพี่ตกใจตกใจ
มันพูดในใจมันพูดนี่อยู่มันพูดภาษาเหนืออยู่เลยอะไรนี่น้องบ้าวนี่ตอนมึงแบบว่า
ไม่ใช่ครับพี่โอ้โห
อะไรนี่น้องอะไรนี่น้อง
ๆโหด่าเละกูว่าด่าเละ
อะไรนี่พี่บ้าวพูดอย่างเงี้ย
โอ้โห
ว่า เมื่อกี้หยอกเล่นนะไม่มีอะไรนะครับ คนผู้หญิง หยอกเล่นหยอกเล่นหยอกเล่น
จะพี่ผมจะโดน
อย่าลืมไปดูแลกันนะครับหลังจากเนี้ย
จะโดนกระทืบว่ะรู้สึกยังไงไม่รู้อ่ะ
อ้าวมีไฟกลับมาแล้วเหรอครับกลัว
แจ็คสวัสดีครับ
เฮ้ยสวัสดีครับ
ฮะ
ขอบคุณครับมี
โทษทีโทษที
ครับพี่สวัสดีพี่
ไฟทุกวันครับ
ครับช่วงนี้ผมยุ่ง
เปาสวัสดีครับสวัสดีครับ
อ๋อครับสวัสดี
ยุ่งแบบ
สวัสดีครับ
ครับจ้าสวัสดีครับ
พยายาม
ยุ่งยุ่งเรื่องแก๊งด้วย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับแล้วก็แบบไอ้ไอ้เครียดเรื่องแก๊งด้วยยุ่งอยู่ด้วยครับ
เครียดเครียดเลยเหรอถึงก็เครียดเลยเหรอ
โอ้เครียดเครียดจนตาแดงบอก
ก็
เครียด
สู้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 ทุกวันเลยนะ
อ๋ออ๋ออันนั้นไม่ใช่ครับอันนั้นก่อนไปสงกรานต์ครับก่อนไป
ไอ้จุกไม่เสียงมันเป็นอย่างเงี้ยน้อง
อะไรนะพี่
สงกรานต์
เสียงเป็นที่อะไรเสียงเป็นอย่างเงี้ยไม่เป็นที่อะไร
อยู่บ้านเพื่อนเองพี่ไม่ได้อยู่กับคอมตัวเอง
หลังจากสงกรานต์มาครับ
พี่ปอขอ
อยู่บ้านใครนะ
คือตอนนี้แบบ
รองเท้าหน่อย
บ้านเพื่อน
ตอนกลับมาจากหลังสงกรานต์
โอเคโอเคโอเค
นะพี่แก้ว
ก็คือแก๊งมันเริ่มเละไงครับ
ไม่
ได้
ก็คือเราแบบ
ยังไม่รู้เลยแต่ว่าเออเดี๋ยวบอกพี่เปา
ต่างคนต่างเข้าอะครับ
เราเนี่ยพี่เปา
บางคนก็มาบอกมาบอกผมว่าอ่าพี่ตอนครับแก๊งไม่เข้า
นายเครียดจนแก่เลยเหรอ
หาปะหาปะ
เมืองกันครับ คนนี้เข้ามาเวลานี้บ้างบางคนก็หายครับอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็ต่างคนต่างเข้าอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยอ่ะตัดสินใจของผมได้โดยโดยของผมเองนะในมุมมองแก๊งของผมเองก็คือเคลียร์คนออก
อ่า เอาใหม่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็คือคัดคนใหม่หมดเลย
โอเค
มันไม่หมดหรอกครับก็มีสิบห้าคนที่ยังอยู่ครึ่งหนึ่งอะครับ
อ๋อหาอีกสิบหนึ่งหาอีกสิบใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ครับใช่ใช่ใช่
หาอีกส่วนหนึ่ง
แต่ตอนนี้ขาดแค่สี่คนแล้วครับได้มาแล้ว
อุ้ย
แล้วไปห้าคน
อืมได้ได้ได้เด็ก training มา
เมื่อคืน
แล้วเพื่อนผมนี่ยังมีโอกาสอยู่ไหมครับมีโอกาส
เด็กเทรนนิ่งมาห้าคน
อยู่ครับอยู่อยู่อยู่ครับอยู่อยู่พี่ปาอธิบายให้
รอดอยู่ใช่ไหม โอเคครับ
ผมไม่ได้หายนะผมเป็นไข้ดูผมดิถามพี่เปาเดี๋ยวงานยังไม่ไปทำเลยทุกวันเนี้ย
ฟังมา
อืม
อืม
แล้วทำไมแล้วกูต้องสงสารเหรอหรือกูต้องรู้สึกยังไงอะ
ป่วยหนักจริง ไม่ใช่ก็หมายถึงว่าหาป่วยจริง
ไปไหนมาไปติดโควิดที่ไหนมาครับเนี่ย
โอเค
อะไรนะครับ
เสียงเปลี่ยนเหรอครับจาก
ใช่ครับนิดหนึ่งนิดหนึ่งเพิ่งหายป่วยมาครับ
ติดคู่เลยนะครับเนี่ย
ใช่ใช่ใช่
โหคนติดคู่อะเนี่ยไปด้วยไปด้วยกันมาหรือเปล่า
ๆไม่
แพ็ค
ครับเนี่ย
ได้ไม่ได้ไปวันนี้วันนี้พี่เปาไปวิทยาศาสตร์ที่ไหนมาครับวันนี้
คู่เลย
วิทยากรครับวิทยากรไอ้ควาย
อ้าว
วิทยาศาสตร์ที่อะไรยาอ่อน
เลอะ ที่ไหนมาครับ
หา
ผมไปหลายยาวเลยเหรอครับเนี่ยใช่ไหม
ไปที่ไหนมาครับ
ไม่ได้ไม่ได้ไปไหนไม่ก็ไปรอสามชั่วโมงอ่ะพูดครึ่งชั่วโมงอ่ะนั่งกลับแล้วก็กลับสามชั่วโมงอ่ะคิดเอาแล้วกัน
ที่ไหนเนี่ยมหาลัยไหน
ไม่ใช่หาลัยที่ไหนไม่รู้แถวรัชดาอะไรไม่รู้
อ๋อโอ้โห
ไปสามชั่วโมงนั่งรอสามชั่วโมงให้กูพูดครึ่งชั่วโมงแล้วก็นั่งรถกลับสามชั่วโมง
ไปชุกชุมเด็ก
ห่วย
เอาพี่พูดอย่างนี้เอาเดี๋ยวเขาก็ได้ยินอีกเขาไม่เชิญพี่ไปเลย
กูพูดได้ดิ เออโทษครับ
เดี๋ยวเขาก็พี่ไม่เอาพี่ไปพูดอีก
เออพอแล้วรอบเดียวพอแล้ว
ไอ้เจ๊สวัสดีเปล่าดิไอ้เพื่อน
พี่เปาพี่เปาพี่ต้อสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
เปล่าจะไปเจ๊ได้ไหมพี่ไอ้เจ๊
ใครนะ
สวัสดีครับพี่พี่เปา
ผมไม่กล้าทักพี่หลอดมันในนี่มันอายใจมันอะเจ๊ละ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ผม
เอามันเคยรับแหละมันเคยด่าพี่เหรอ
ผมเพิ่งตีกับเขาไง
ไม่ใช่หรอกมันมันมองตอนตอนพี่สอนมันมองหน้าปิบๆมันแบบ
ก็ว่าแล้วผมได้ยินว่า
รับทราบครับรับทราบครับพี่แล้วมันก็
ว่าแล้ว
เดิมไปเจ๊เจ๊
วันวันที่วันที่ตีแต่วันเทสผมได้ยินเสียงใครพูดไม่รู้แบบว่า
รออะไรอ่ะ
โดนกูอีกแล้วเนี่ยใครพูดก็ไม่รู้ผมได้ยินแบบ
สนับหวานแผล
ไอ้เจ๊
ไม่รู้ว่าเป็นพี่นะพี่เหรอ
ไม่ใช่กู
เอาเบอร์ไปแล้วพี่เล่นไม้นี่นะ
เล่นสนับ
เอ้านั่นแหละใครด่า
บอกว่าสนับมึงอย่างลูฟี่แต่กูไม่แต่ไม่ใช่แต่ไม่ใช่เจ๊หรอกใครไม่รู้
เออโอ้โหด่าแรงไป
ใช่ผมพี่
แต่เหี้ยเจ๊ด่าจุกพังอ่ะใช่กูได้ยินอ่ะ
ผมไม่ได้ยินอยู่แต่ผมเจ็บคอ
เซตนี้คือเซตเซตนักรบเหรอครับหรือว่าเซตอีสปอร์ตหรือว่าเซตอะไร
เซตไหนครับเซตไหน
เอส เอ็ม ดี เอ็ม ดี เอส เอ็ม ดี
ก็มันมันนักรบไม่หรอกก็มันจะพูดยังไงผมเอาง่ายผมหารเออก็นักรบไปแหละครับผมหารแต่เที่ยงคืนได้ได้เที่ยงอ่ะได้มาสี่คนอ่ะ
โอ้เอาโหดจัดเลยใช่ไหมครับ
อ่าก็มันใช่ใช่ครับแต่ถามว่า
จริงๆก็ต้องต้องโหดแล้วแหละเพราะไม่ไหวแล้ว
แบ่งเป็นสามคลาสอ่าใช่ครับมัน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 เยอะ
มันไม่ไหวแล้วแต่เนี้ยแก๊งมันเก่งเยอะเกิน
ใช่ใช่ครับ
เช่นเดียวครับขอข้าวหน่อยครับ
เอาง่ายเดินเดินมาตอนเนี้ย เอ็ม ดี เดินมาอย่างเงี้ยเดินผลักไหลยังล้มอ่ะแก๊งอะไรไม่รู้ขึ้นมาใหม่เดินมายังล้มอ่ะ
อืมเฮ้ยอันนี้ไอโปโลคุยแล้วทักทายแล้ว
คุยทักแล้วครับพี่
สาวอ่ะผู้หญิงอะทักยัง
น้องๆอันนี้
แนะนำยังแนะนำเขายังแนะนำเขายัง
หนึ่งเจ็ดสอง
ครับ
โปโลแนะนำเขาดิ
หนึ่งเจ็ดสองพี่มีข้าว
อันนี้เป็นน้องผู้หญิงในแก๊งครับพี่ตอดพี่เปา
ครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ๋ออันนี้เนี่ย
อ๋ออันนี้อันนี้ได้ยิน
สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
เคยเจอครับเคยเจอเคยตอนนั้นขายไอติม
ใช่ที่คุณลุงจะกระทืบหนูนะ
โอ้จริง
ไม่มีนะไม่มีนะ
ผมบอกเลยว่าน่าโดนน่าโดน
ว่าหนูไปขายไอติมแล้วคุณลุงบอกว่าไปขายไกลๆเลยครับไม่งั้นเดี๋ยวลุงกระทืบอ่ะ
โอ้โหผมไม่เคยไม่เคยรังแกผู้หญิงไม่มันไม่ใช่โอ้โหหาพูดไม่ขายไอติมแล้วเหรอครับช่วงนี้เป็นไงบ้างครับ
เออไม่ไม่ขายไอติมแล้วหรอกค่ะ
ไปไหนไปล่า
ไปไปไปไหน
ไปดูไปดูไฟไหม
เดี๋ยวเจอกันหลัง
ไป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 
ได้ครับได้ครับ
ไอไอขับรถขับปุ๊กปิ๊กไปเลยไอไอเจ็ตปิกนิกอะเดี๋ยวไป
ต้อง ฟ้องป๊าป๊า
นี่
ไปด้วยนะไปด้วยนะจุกไปกับผมไหม
เออมีคนฆ่าฆ่าหนึ่งคนอ่ะ
อันนี้ว่างไหมครับ
คนฆ่าหนึ่งคน
ใครเนี่ยโอ้ขอโทษครับผม
Let's go
อ๋อโอเคโอเคโอเคอ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคเดี๋ยวไปด้วยครับ
บึ้ม
เออ
พี่จุกวันนี้พี่จุกทำผมทรงใหม่เหรอคะ
อะไรครับทรงเดิมนะ
อ้าวใช่
เหมือนเดิมใช่
เหรอ
skinhead พี่ต่อฮอร์โมนพี่ลีรันไงต่อฮอร์โมนแล้วก็ไปผมทอง เฮ้ยรถเป็นอะไรวะมันสายวะ
มันเด้งจัดเลยนะคันเนี้ย
มันไม่ได้เป็นมันไม่ได้เป็นอะไรมันเป็นแบบนี้อยู่แล้วน่ะ
เออใครหนักก็วะ
ไอ้บอลหนักเองเหรอ
ครับอะไรครับพี่ชาย
หนักใครวะ
โห
เนี่ยรถเป็นไรไม่รู้เนี่ย
แล้วมันขับยากพี่คันนี้
อ่า
หน้ามันยกครับพี่หน้ามันยก
เอาจริงๆรถแบบเอารถแบบชีวิตจริงมันก็ไม่ได้เล็กขนาดนี้นะจริงๆเนี่ยชีวิตจริงที่เคยเห็นนะมันยาวกว่านี้ไม่ใช่เหรอวะ
อันนี้มันคือรถอะไรวะ
รถไอเนี่ยรถมาริโออะมาริโอขับอะ
เออไอ้เหี้ยแม่ง
เขาเรียกว่าอะไรนะแม็กแม็กแม็กอะไรวะ
ไม่รู้วะ
เอ้ยไม่ใช่โฟกโฟกสวาเกน
แม็ก
ใช่วะ
มั่วละไอ้เหี้ยมั่วละ
โฟกสวาเกนหรืออะไรอย่างเงี้ยน่ะ มั่วก็เฮียแล้วรถตู้มันเรียกโฟกสวาเกนกัน
ไม่น่าใช่ละ
โอ้ยไม่ได้ใช่เฮียอะไรวันวันๆมึงนั่งขับ เอ็น เอส เอ็กซ์ กับเวฟร้อยสิบมึงจะไปรู้อะไรเนี่ยกูถามมึงดิ
โอ้บูลลี่เหรอบูลลี่เหรอ
มึงไม่ได้บูลลี่แต่มึงนั่งขับมอไซค์มึงจะไปรู้อะไร
ไอ้บอลโลดิบอลโลบอลโลดิ
ยังไงเนี่ยเอาบูลลี่เอา
อะกูถามหน่อยดิ
ดิไอ้เหี้ย
ไอ้เฮีย
เราต้องบูลลี่กันพี่พี่ชาย
เหี้ยกูแค่
เว้ย turn turn
หยุดกู
turn เกียร์ว่างใส่เกียร์หนึ่งยกล้อไอ้เหี้ยแหมมึงพูดถึงโฟกลาวาเกนบอกไม่ใช่
กูแค่ กูแค่เอาเอ็กแบ็กไปเถอะเรียบร้อยมึงก็บูลลี่กูเลยเหรอเพื่อนไอ้เหี้ย
กูไม่ได้บูลลี่แต่กูพูดจริงมึงมึงเหมือนมึงพูดเหมือนมึงรู้เรื่องอะ อ่ะแล้วตระกูลรถตู้มันมีอะไรบ้างรถตู้เก่าอะ
ไม่รู้ไม่เคยขับ
เออมึงก็ไม่รู้ก็โฟกซาวาเกนมันคือรถตู้อะ
คนมันไม่มีตังค์นะพี่เจพี่เราอะ
อืม
เราคนไม่มีตังค์ไง
กูก็ไม่มีกูก็ไม่เคยขับแต่กูศึกษาเอา
เขาไม่ถึงหรอกไอ้เหี้ย เขาไม่ถึงวะไอ้เหี้ย ไปไหนเนี่ยจูเขาไปสนามบินล่าง
รู้แล้วครับกำลังขับครับเออมึงไม่ขับเองอะ
สนามบินล่างปะหรือ ไอ้โปโลนี่เขาพูดเขาพูดว่าอะไรสนามบินล่างเหรอ
หนามบินล่างครับพี่หนามบินล่างครับ
มาแล้วเพื่อน
เออครับ